สัตตา พระราชา พระชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะทัง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Attā hi attano nātho, ko hi nātho paro siyā, attanā hi sudantena, na sukhaṃ labhati dullabhanti. บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลบุญราศี และส่งเสริมสัมมาปฏิบัติของสาธุชนทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลาต่อไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเบื้องต้นนี้ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังนี้เป็นต้นนั้น มีอธิบายว่า ตามปกติธรรมดาสามัญ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเกิดขึ้นมาใหม่ ก็ต้องพึ่งบิดามารดา คือพ่อแม่เป็นเบื้องต้นก่อน แต่ถึงแม้บิดามารดาจะเป็นที่พึ่งในระยะแรกเกิดได้ ลูกๆ ก็ต้องช่วยเหลือตนเอง คือพึ่งตนเองก่อน เป็นต้นว่าเมื่อยามหิวก็ต้องพยายามดูดดื่มน้ำนมจากมารดา ต้องพยายามเคี้ยวอาหารและกลืนกินด้วยตนเอง ผู้อื่นจะช่วยเหลือไม่ได้ แม้แต่การอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด ในเบื้องต้น บิดามารดาหรือพี่เลี้ยงจะช่วยเหลือหรือสอนให้ เพื่อที่ต่อไปจะได้พึ่งตนเองได้ ไม่อยู่ในวิสัยที่จะพึ่งผู้อื่นได้ตลอดเวลา การยืน เดิน นอน นั่ง ก็เหมือนกัน มารดาหรือพี่เลี้ยง จะช่วยได้ในระยะเบื้องต้นเท่านั้น ครั้นถึงเวลากาล ก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง นี่เป็นพัฒนาการที่เป็นปกติของมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ต่อมาในวัยศึกษาเล่าเรียน แม้พ่อแม่ผู้ปกครองตลอดจนครูบาอาจารย์ จะเป็นผู้ให้การอุปถัมภ์และคอยชี้แนะแนวทางให้ก็ตาม ลูกก็ต้องพึ่งตนเอง คือพยายามขวนขวายในเรื่องการอ่านและเขียน แม้จะมีครูบาอาจารย์พร่ำสอน แต่ก็สอนในเบื้องต้นเท่านั้น ฉะนั้นพ่อแม่ที่ฉลาดรักลูกในทางที่ถูกต้อง จะต้องสอนให้ลูกรู้จักการพึ่งตนเอง บางคนเกิดในตระกูลที่พ่อแม่ยากจน พ่อแม่ไม่สามารถจะหาทุนทรัพย์เพื่อส่งเสียให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียน ก็พยายามขวนขวายกระตือรือร้น หาทางที่จะได้เรียน ก็เพราะอาศัยความมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดของตนเอง เป็นประการสำคัญในการดำเนินชีวิตตามปกติวิสัยของมนุษย์ นั้นคนเราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ ต้องมีการพึ่งพาอาศัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน และการพึ่งพาอาศัยกันนั้น จะหวังพึ่งผู้อื่นตลอดไปนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ในเบื้องต้นนั้น เราทุกคนต้องมีตนเป็นที่พึ่งทั้งนั้น ตนเองเป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิต ต้องเป็นตัวของตัวเอง เคารพตัวเอง มีเหตุผล ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆ มีความพากเพียรพยายาม ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ มีความจริงใจต่อตัวเองและผู้อื่น มีนักปราชญ์กล่าวไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์ทำไม่ได้ ถ้าตั้งใจทำจริง